โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ 202 หมู่ 2 ตำบลดอนย่านาง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ 15 ไร่ 2 งาน โรงเรียนบ้านโคกสว่าง เปิดสอนเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2501 ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 120 คน เป็นนักเรียนระดับประถมวัยจำนวน 31 คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 89 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ปัจจุบันมีนายสุรศักดิ์ไพศาลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน สีประจำโรงเรียน สีเขียวแดง สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ แต่งกายสุภาพ ปรัชญาของโรงเรียนคือ นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนรู้ สู้งาน ประสานคุณธรรม นำชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกสว่างและชุมชน จะมุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นผู้มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี รักสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์ความเป็นไทย ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุข โรงเรียนบ้านโคกสว่าง มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำในการจัดการ และพัฒนาสถานศึกษาที่ดี และมีประสิทธิภาพทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคลากร และด้านบริหารงานทั่วไป มีการจัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ให้มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงาม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีหลักสูตร และสื่อการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทางโรงเรียนส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาในวิชาที่สอน มีการประเมินแผนการสอนของครูทุกคนอย่างสม่ำเสมอ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีจิตอาสา ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สามารถปรับเข้ากับสังคมได้ดี โรงเรียนบ้านโคกสว่าง มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์การศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่งเสริมให้ผู้เรียน พัฒนาตามศักยภาพ รักษาความเป็นท้องถิ่น และนำปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับงบประมาณสนับสนุน จากเทศบาลตำบลดอนยะนาง ในการดำเนินการ ทางโรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียน ในการประกอบอาหารกลางวัน โดยการจัดตั้งกลุ่ม เพื่อรับผิดชอบในการประกอบอาหารกลางวันในแต่ละวัน สำหรับรายการอาหารกลางวัน ทางโรงเรียน เน้นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ สารอาหารครบ 5 หมู่ และถูกสุขลักษณะที่ดี จากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนบ้านโคกสว่าง บรรลุตามเป้าหมาย และเกิดผลงานดีเด่นดังนี้ ด้านผู้บริหารและครูผู้สอน นายสุรศักดิ์ไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับรางวัล ครูดีศรีบึงกาฬ เนื่องในโอกาสวันครู ปี 2564 นางสาวภรณ์ทิพย์ เข็มศิริ ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีไม่มีอบายมุข และได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดิน ชั้นพื้นฐาน ปี 2564 ผลงานดีเด่นด้านนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินการอ่าน สูงกว่าระดับประเทศ เด็กหญิงทิติมาพระชัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันวาดภาพระบายสี บกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 65 ผลงานดีเด่นด้านโรงเรียน ได้รับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับรางวัล โรงเรียนสุขบัญญัติ ระดับดีมาก ผ่านมาตรฐานการใช้อาคาร สถานที่สะอาด และปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด 2019